อัตตาสุทันโตปุริสัสสะโชติ แปลความหมายว่าตนที่ฝึกดีแล้วเป็นแสงสว่างของบุรุษ สวัสดีครับเพื่อนๆเที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาไหว้พระในพระวิหารหลวง วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร วัดนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน คือพระพุทธสิทธิมณีหริภุญชัย ก่ออิฐถือปูนลงลักปิดทอง ประดิษฐานอยู่บนแท่นแก้วนะครับ นี่นะฮะพระประธานภายในพระวิหารหลวง วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร วัดนี้เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดวรมหาวิหาร เป็นวัดมหานิกายนะครับ ภายในวัดมีพระรอดลำพูน ประดิษฐานอยู่บนบุษบกภายในวิหารนี่นะฮะ พระรอดลำพูน สวยงามมากนะครับเพื่อนๆส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นพระแก้วขาวหรือพระเสตังคมณี คนละองค์กับพระเสตังคมณีที่วัดเชียงมั่น จังหวัดเชียงใหม่นะครับนี่นะฮะ พระเสตังคมณี สวยงามมากนะครับเพื่อนๆด้านหลังของพระวิหารจะมีพระธาตุหริภุญชัย ข้างในบรรจุพระเกศาธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธาตุหริภุญชัยเป็นพระธาตุสำหรับคนเกิดปีระกา งานประเพณีสรงน้ำพระธาตุคือขึ้น9ถึง15ค่ำเดือน8นะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูภายในพระวิหารหลวง วัดพระธาตุหริภุญชัย อัตตหเวชิตังเสยโย ซึ่งแปลความหมายว่า ชนะตนนั่นแหละประเสริฐกว่านะครับ นี่นะฮะภายในพระวิหารหลวง วัดพระธาตุหริภุญชัย ด้านนี้จะเป็นครูบาศรีวิชัยนะครับ นี่นะฮะ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ